โอเคนักเรียน ใครบอกได้บ้างว่าวัตถุเหล่านี้มีอะไรที่เหมือนกัน
โอ้ หนูขอตอบได้ไหมคะ
ว่าไงซูซาน
พวกมันเป็นเครื่องเขียนเหมือนกันค่ะ
ก็ใช่ แต่ก็ยังไม่ตรงกับที่ครูได้ถามไป ครูถามว่าความเป็นหนึ่งเดียวของพวกมันคืออะไร มีใครอีกไหม ก็ได้ซูซาน
มันเป็นอุปกรณ์การเรียนค่ะ
อาฮะใกล้เคียง แล้วอะไรอีก
งานฝีมือและช่องของเรานั่นเอง
บิงโก งั้นเธอช่วยสาธิตวิธีการทำให้เราดูหน่อยได้ไหม
ด้วยความยินดีจ้าตามมาเลย ไงคะทุกคน วันนี้เราจะมาโชว์การทำงานฝีมือจากกระดาษที่ง่ายอย่างเหลือเชื่อ
และฉันก็พร้อมประเมินงานของเธอแล้วซูซาน เราจะเริ่มจากตรงไหนล่ะ
เธอก็รู้ว่าฉันชอบเขียนโน้ตลงในกระดาษชิ้นเล็กๆ แต่ฉันก็ชอบทำมันหายประจำ ฉันก็เลยอยากจะทำที่เก็บเล็กๆ น่ารักน่ารักเพื่อที่จะได้เก็บทุกอย่างให้รวมกันเป็นที่เป็นทาง และมันก็ควรจะมีรูปทรงที่ทันสมัยด้วย ถ้าเธอเข้าใจว่าฉันหมายถึงอะไร
น่าสนใจดีนี่ ฉันจะให้คะแนนพิเศษสำหรับการใช้งานได้จริงของงานชิ้นนี้ และเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ให้วิดีโอนี้ด้วยนะครับ
ว่าแต่เรากำลังทำที่เก็บจากกระดาษแข็งที่มีความหนามากเพื่อการใช้งานที่ยาวนาน ตอนนี้มาจัดการกับไส้กระดาษพวกนี้กันเถอะ ไปกันเลย
ว่าแต่ซูซาน ฉันชอบสีที่เธอเลือกมากเลย เธอสมควรได้รับคะแนนเพิ่มจริงๆ
<laughs> ขอบใจจ้ะแซมมี่ ทีนี้ค่อยๆตัดรูปทรงนี้ออกมา
ทำได้ง่ายผ่าน ขอบอกเลยนะว่างานนี้คือผลงานเข้าชิงเกรดเอของจริง
เดี๋ยวนะ จริงเหรอ ฉันหมายถึงขอบใจสำหรับคำชมนะแซมมี่ แต่
อะไร ไม่มีคำว่าแต่ทั้งนั้นแหละ
คือหน้าที่ของครูไม่ใช่แค่วัดผลนักเรียนเท่านั้นนะ แต่ยังต้องชี้นำอธิบาย ให้ตัวอย่าง
เอาละเอาละฉันเข้าใจแล้ว ถ้าเธออยากให้ฉันช่วยก็บอกมาตรงๆสิ
ขอบใจนะ แต่ฉันแค่คิดว่าเธอน่าจะทำงานฝีมือจากกระดาษด้วยตัวเองบ้างน่ะ ว่าแต่ฉันชอบชิ้นนี้ที่เธอทำมามากเลย เยี่ยมเลย
ฉันน่าจะหักคะแนนเธอจากการช่วยของฉันนะ
ขอโทษนะคะคุณครู แต่เรามีที่สำหรับเก็บปากกาให้เธอตรงนี้ด้วยล่ะ เพิ่มการตกแต่งอีกหน่อยแล้วที่เก็บกระดาษของเราจะดูเหมือน iPhone แล้ว
อย่าลืมทำโลโก้ให้เหมือนกับของจริงด้วยล่ะซู
เอาจริงด้วย และเรียบร้อย งานฝีมือกระดาษชิ้นแรกเสร็จแล้วค่ะ อยากเห็นงานชิ้นอื่นๆอีกไหมรอชมนะคะ
โอเคซูซี่ อาจารย์แซมพร้อมสอนการทำงานฝีมือจากกระดาษง่ายๆแล้ว
งั้นก็ว่ามาเลยจ้า
โอเค งั้นพับครึ่งจากด้านนอกของแต่ละด้านของกระดาษ ชัดเจนไหม
ชัดเจนจ้า มันเหมือนโอริกามิเลย ว่าแต่ทุกคนคะ เราทำวิดีโอเกี่ยวกับเทคนิคนั้นกันไปแล้ว รับชมได้จากในช่องของเรานะ
ถูกต้อง ทีนี้กลับด้านกระดาษและพับอีกครั้งตรงกึ่งกลางของมัน
เอาล่ะ ฉันว่าฉันเข้าใจนี่เหมือนกัน ไปกันเลย แล้วฉันก็พับครึ่งตรงนี้ และฉันคิดว่าฉันคงเสร็จแล้ว เดี๋ยวนะแซมมี่ นี่เรากำลังทำอะไรกันแน่หรอ
มันจะเป็นกระเป๋าสตางค์กระดาษสำหรับใส่เงินจริงๆนะสิ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเราน่าจะปิดด้านข้างทั้งสองให้ดี แบบนี้ ใช่ perfect เลย
และขั้นต่อไปเราต้องติดเทปกาวสองหน้าลงไป
แบบนี้ perfect เราได้กระเป๋า2ช่องสำหรับเก็บบัตรและธนบัตรแล้ว เยี่ยมไปเลย
ทีนี้ก็ได้เวลาตกแต่งแล้ว ซึ่งเป็นขั้นตอนที่เธอต้องใช้จินตนาการของตัวเอง ซู โอ้แม่เจ้าทำอะไรของเธอนะซูซาน
คือจินตนาการของฉันมันนำพาไปน่ะ เธอไม่ชอบหรอ
ก็ไม่เลวหรอกนะ แต่ฉันนึกว่าฉันจะได้ทำขั้นตอนนั้นนะสิ
อุ๊ย โทษทีนะ งั้นเธอทำต่อเลยจ้าแซมมี่
หมีสีเวทมนต์ยูนิคอร์นของจริง
ทุกคนรู้ไหมคะ ฉันรู้สึกไม่ดีเลยที่แย่งแซมทำขั้นตอนการตกแต่งไป งั้นมาเอาใจเขาด้วยของเล่นคลายเครียดกัน ตรงนี้เรามีสไลม์อยู่ในลูกโป่ง ทีนี้มาวาดหน้าน่ารักน่ารักด้วยปากกาเมจิกกันก่อนเถอะทุกคนเดาได้หรือยังคะว่ามันจะเป็นอะโวคาโด
เธอทำเจ้าตัวแสนน่ารักนี่ฉันเหรอ งั้นมันน่าจะมีสีชมพูเพิ่มขึ้นอีกนะ
<laughs> ได้เลยจ้า ฮึบ และเราก็พร้อมไปกันต่อแล้ว ทุกคนฉันอยากแกล้งแซมมี่สักหน่อยนะ <laughs> นี่แซมมี่ วันนี้วันที่เท่าไหร่หรอจ๊ะ
ไม่รู้สิซูฉันไม่มี เดี๋ยวนะ นี่ใช่คำใบ้งานชิ้นถัดไปหรือเปล่าเนี่ย
ใช่แล้ว เรากำลังจะทำปฏิทินตั้งโต๊ะกันจ้า และมันจะมีสัตว์น่ารักมากมายสำหรับระบุเดือน วันที่ และวันของสัปดาห์
โอ้ตะเถนตกฟังดูเจ๋งสุดๆเลย ทุกคนรีบกดไลค์ด้วยนะ ถ้าคุณเห็นด้วยกับฉัน
และนี่ก็หูเล็กๆสองข้างแล้วก็โบจิ๋วคิดว่าไงบ้าง
ฉันว่าเธอต้องมีเพื่อนเจ๋งๆเพิ่มเพื่อจะได้ไม่เหงานะ เดี๋ยวฉันมา
ระหว่างนี้เราต้องติดแถบกระดาษพวกนี้ที่ด้านหลังของสัตว์น้อยของเรา อย่าใช้กาวมากไปนะคะทุกคน ทุกอย่างควรดูเรียบร้อยดี
ทำเสร็จหรือยังซูซี่ ลองดูที่ฉันทำมานี่สิ
ว้าวแซมมี่ทำได้ดีมากเลยจ้าตอนนี้เราได้หน้าต่างทั้ง3บานสำหรับปฏิทินของเราแล้ว น่ารักมากเลย แต่มันควรจะตั้งได้บนโต๊ะจริงไหม ดูนี่นะ อย่าลืมทำขาตั้งให้แข็งแรงด้วยนะคะทุกคน เห็นไหมคะ แบบนี้ไง โอเคมาดูกัน พอดีเป๊ะเลย ทีนี้ก็ใส่ทั้งหมดลงไป และนี่ก็ที่เหลือ เยี่ยมเลย
เราสามารถเก็บการ์ดไว้ตรงนี้ที่ช่องด้านหลังที่ฉันทำเอาไว้แล้ว ง่ายใช่ไหม ง่าย เจ๋งไหม แน่นอน
<laughs> นี่พอเมื่อเพื่อนรัก ไม้บรรทัดใหม่ของเธอเป็นไงบ้าง
เอาจริงดิสูไม้บรรทัดจากกระดาษเนี่ยนะ เฮ้ยเฮ้ซู
แขนมันจะต้องวิบวับด้วยกากเพชรที่ลอยอยู่ในน้ำด้วยล่ะ ทุกคนสามารถเลือกใช้กากเพชรตามสีและแบบที่ชอบได้เลยนะคะวู้ ทีนี้เราก็จะผสมกับน้ำและก็สี เรามาใช้กระบอกฉีดเพื่อใส่สีน้ำมันลงไปในกากเพชรกัน โอ้ฉันชอบสีนี้จัง
ระวังอย่าให้มือเปื้อนสีด้วยนะเด็กๆ
ถูกต้องจ้ะ โอเคไปกันเลย ยอดเยี่ยมมาก ทุกคนอย่าลืมขอให้ผู้ใหญ่ช่วยปิดด้านนี้ให้ดีๆด้วยนะคะ ที่เหลือเราก็แค่ต้องติดกระดาษที่มีแถบวัด และก็เรียบร้อย
โอ้แม่เจ้าเป็นงานฝีมือที่ง่ายที่สุดในวันนี้เลย
อยากทำอะไรที่ซับซ้อนกว่านี้งั้นหรอ
แง่อยู่แล้ว
ทุกคนสำหรับงานชิ้นถัดไปเราจะต้องใช้ชิ้นกระดาษขนาด 20 คูณ 20 เซนติเมตรแบบนี้ เราจะทำที่เก็บของอีกอัน แต่คราวนี้จะเอาไว้เก็บดินสอ ตอนนี้มาจัดการกับมุมพวกนี้กัน แบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวซูคราวนี้เป็นโอริกามิล้วนๆหรือเปล่า ฉันน่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยนะ
ก็ไม่เชิงหรอกจ้าแต่ฉันใช้ทักษะการพับกระดาษของเธอได้นะ ฉันอยากได้กระดาษที่พับแล้วแบบนี้อีก2ชิ้นน่ะ
ชิ้นแรกได้แล้วครับ สมบูรณ์แบบสุดๆ
เยี่ยมมากเลยท่านอาจารย์แซม และนี่คือเหตุผลว่าทำไมมันถึงไม่เชิงว่าเป็นโอริกามิซะทีเดียว เราจะติดกาว2ชิ้นนี้ แบบนี้ perfect เลย
ใช่ การพับกระดาษแบบญี่ปุ่นนะห้ามใช้กาวเด็ดขาดเลย
ใช่แล้วจ้า เราจะติดกาวที่ด้านข้างพวกนี้แบบเดียวกัน เพื่อขึ้นรูปให้เป็นกล่อง ระวังนะคะ ค่อยๆกดลงไป เอาล่ะ ได้แล้ว เยี่ยมเลย และตอนนี้เราก็จะติดชิ้นที่3ลงไป perfect เลย
แล้วมันจะไม่มีด้านล่างหรอกเหรอ
มีสิจ้าแซมมี่ แต่มาเร่งความเร็วกันหน่อยดีกว่า เอาล่ะ แล้วเราก็จะติดกาวให้เข้าที่ เยี่ยมเลย กดลงไปให้ดีเพื่อให้โครงสร้างแข็งแรง
ชิ้นนี้ฉันขอตกแต่งเองนะ พลังแห่งยูนิคอร์น
ดีมากจ้ะแซมมี่ และเรียบร้อย โอเคค่ะทุกคน วันนี้สนุกมาก ๆเลย
ไม่นะซูยังมีกระดาษเหลืออีก ทำเพิ่มอีกสักชิ้นเถอะนะ
ก็ได้จ้าแต่เธอต้องช่วยฉันทำทุกชิ้นเลยนะ
นักประดิษฐ์แซมพร้อมแล้วครับมาดาม เฮ้เฮ้เฮ้
ทุกคนคะ คราวนี้เราจะใช้กระดาษสีที่หนามากๆ และชิ้นนี้ก็จะติดไว้ตรงนี้
เราจะไม่บอกผู้ชมหน่อยหรอว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เธอคิดว่าไงล่ะ
โอ้จริงด้วยแซมมี่ คราวนี้เราจะทำกล่องดินสอกัน คุณสามารถเก็บปากกาเมจิกไว้แบบนี้ได้ด้วยนะ ฮึบเจ๋งไปเลยว่าไหมคะ ว่าแต่ส่วนที่เป็นกล่องชิ้นนี้มันควรจะตั้งได้ด้วย ประมาณแบบนี้ และเราต้องติดกาวชิ้นส่วนเล็กๆไว้ตรงนี้ด้วย ฮึบเยี่ยมเลย
ทุกคนอีกครึ่งของกล่องดินสอจะแตกต่างออกไปเล็กน้อยนะครับ โอ้โหเธอทำเร็วสุดๆเลย
มาเพิ่มการตกแต่งที่ด้านในกันเถอะ เยี่ยมสุดๆ ทุกคนชอบมันเหมือนกับฉันไหมคะ ว้าวแซมมี่เธอไปทำมันตอนไหนเนี่ย
ฉันเร็วเหมือนสายฟ้าอยู่แล้ว
<laughs> จริงด้วยจ้า และก็ปิดท้ายด้วยสายคาด Perfect เอาล่ะทุกคนพร้อมนับงานฝีมือทั้งหมดที่เราทำกันในวันนี้แล้วหรือยังคะ
หวังว่าคุณจะชอบวิดีโอนี้กันนะครับ ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะ บ๊ายบายครับ